วันมากับวันกลับเป็นไงบ้าง
ก็ อย่างที่หลวงตาบอกวันแรกเลยค่ะ ว่าหนูมาด้วยความ อย่างที่หลวงตาบอกว่ามันมากับความคิดที่มันหมุนหมุนเป็นพันๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การที่มาอยู่ที่เนี่ยการที่มาฟังหลวงตาหรือว่าการที่มาฟังทุกคนพูดอะค่ะ
เป็นไหม
มันทำให้ เหมือนหนูมาอยู่ในที่ที่มันเสียงเงียบ มันจะทำให้ ใช่ค่ะรอบความคิดของหนูอะมันเหลือ จาก 1,000 เหลือ100เหลือ20ได้แต่ว่า จริงๆแล้ว สิ่งที่เรียนรู้ใน 2-3 วันนี้ก็คือหนูรู้ว่าหนูไม่รู้เยอะมาก หนูรู้ว่า ไม่ว่าทุกอย่างที่เราพูดว่าเราเข้าใจผิด อย่างพำพูดว่า พำสร้างสิ่งอื่นมา distract ตัวเองทั้งที่ตัวเอง มีความทุกข์อยู่แต่ว่าเรากลบมันไว้หนูก็ทำหรือว่าสิ่งที่เมื่อกี้พี่ปุ๊กอธิบายเรื่องเราสร้างตัวเราอีกคนมาคิดว่าเราเข้าใจหนูก็ทำ แต่ว่า ตอนเนี้ยสิ่งที่ หนูคิดก่อนที่หนูจะกลับก็คือ หนูรู้ว่าหนูไม่รู้เยอะมากแล้วหนูก็กลัวว่า กลับไปแล้วหนูก็จะเป็นแบบเดิม
ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ได้
ก็คือจริงๆเข้าใจที่หลวงตาพูดว่าการมาอยู่ที่เนี้ยมันทำให้ เหมือนเสียงมันเงียบลงแต่ว่าสิ่งที่เรามันมีทางเดียวที่เราจะทำได้คือเราต้องฝึกตัวเอง เราต้องเข้าใจด้วยตัวเองแต่ว่า ด้วย มันคงบังคับให้เราทำได้นะวันนี้เลยไม่ได้ค่ะแต่ว่า มันคงต้องอย่างที่หลวงตาบอกว่าต้องใช้ความเพียร ซึ่งจริงๆหนูจากคนที่ไม่รู้อะไรเลยมาหนูเดินไปหนูความคิดหนูก็หลุดหนูก็ยังยึดติดหนูยังอะไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่หนูรู้มากขึ้นคือหนูรู้ว่าหนูไม่รู้ และหนูก็จะพยายามทำให้หนูรู้ ณตอนนี้สิ่งที่หนู ก็คือพอจะกลับไปมันมีความตั้งแต่เมื่อคืนที่หนูเดินรอบหนูก็รู้แล้วว่า หนูไม่อยู่กับปัจจุบันอีกแล้วเพราะว่าหนูอยู่กับความกลัวในอนาคตว่าหนูกลัวว่าหนูกลับไปหนูก็ จะยึดติดเหมือนเดิมกลัวว่า หนูก็จะเอาตัวเองไปผูกกับงานผูกกับครอบครัวหรือผูกกับอะไรก็ตามเพราะว่า หนูก็ยังมีความทุกข์ของตัวเองอีกหลายแผลที่ยังไม่ได้ปิด แล้วก็มันก็ไม่มีวิธีอื่นไม่ว่าเราจะสร้างอะไรขึ้นมากลบมันแค่ไหนถ้าเราไม่ปิดรูที่มันเป็นแผลของเรารูเดิมมันไม่มีทางปิด ค่ะ
ก็อย่างนั้นนะลูกต้อง เริ่มต้นด้วยความยอมรับความเป็นจริง อย่าสร้างอะไรมากบอย่าสร้างความลวงมากบ หลอกลวงตัวเอง เมื่อ เราคิดปรุงแต่ง หลงส่งจิตออกนอกจิตใจไม่อยู่กับใจ เราก็รู้เท่าทัน รู้เท่าทัน มันจะได้เห็นความจริงว่า มันคิดปรุงแต่ง ส่งจิตออกนอกไปหาเขาไปหาอดีตที่แล้วมาไม่ยอมแล้ว แล้วไม่แล้วเล่นไม่เลิก จบไม่จบ กลับไปหาเขาอีกวนเวียนไปหาคนที่รักคนที่ชัง จิตใจไม่อยู่กับใจ ก็พาให้เป็นทุกข์ทุกครั้งไป ก็รู้เท่าทันแล้วละเสียเลิกเสียด้วยความเข้มแข็งของจิตใจแต่ไม่ใช่สะกดไม่ให้คิดไป แต่ด้วยการรู้เท่าทันแล้วละเสียเลิกเสียทุกครั้งไป เช่นวันหนึ่ง มันคิดปรุงแต่งลงจิตออกนอกไปหาเขา ไปหาคนที่รักไปหาสิ่งที่ชัง ไปหาในกิเลสตัณหาต่างๆวันหนึ่งสมมติมันคิดไป100 ครั้งปรุงส่งออกไป100 ครั้ง ด้วยความอดทนด้วยความเพียร ขันติวิริยะ ศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสอนศรัทธาในพระยสงฆ์ศรัทธาในพระแม่ครูอาจารย์ ศรัทธาว่าเราทำได้ เราต้องทำได้ เชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้สำคัญที่สุดต้องศรัทธาตัวเอง อย่าสร้างอะไรมาหลอกลวง มากลบความจริง เมื่อเราเนี่ยไม่สร้างอะไรมาหลอกลวงมากลบความจริง ไม่สร้างความโปร่งโล่งเบาสบายทำเบาๆบิ้วบิ้วอารมณ์สร้างบิ้วอารมณ์ขึ้นมา อยู่ความสร้างห้องว่างให้แก่จิตใจตัวเองหลบเข้าไป หรือว่าเอาชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือดูซีรีส์คุยกับเพื่อนช้อปปิ้ง ทำสบายๆหลอกลวงตัวเอง ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่เห็นความจริงที่ขณะปัจจุบันขณะที่หลงตรงจิตออกนอกหลงคิดปรุงแต่งไป ตอนเราอยู่ความจริงหลงคิดปรุงแต่งไปเราก็รู้เท่าทัน ด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรขันติอดทนอดกลั้น ข่มใจ ระงับยับยั้งทางใจไม่ไหลไปตามกิเลส ละ รู้ตัวแล้วก็ละเสียเลิกเสีย อย่างนี้เลยไป แต่อย่ารู้แล้วอย่าไปสะกดไม่ให้เกิดอีก เกิดใหม่รู้เท่าทันใหม่อีกเกิดใหม่รู้เท่าทันใหม่อีกมันจะได้รู้ว่า เราละได้กี่ครั้งแล้ว พอเราสะกดนั้นไม่รู้เลยว่าเราละหรือไม่ละ เลิกหรือไม่เลิก คือเราสะกดไว้แล้วไง ตอนนี้ว่า วันหนึ่งอ่ะ สมมติวันหนึ่งเราตีซะว่า100 ครั้งที่เราส่งจิตออกนอกไป100 ครั้ง เรารู้แล้วเราเลิกได้กี่ครั้ง รู้แล้วก็เลิกเสียรู้แล้วก็เลิกเสียไม่ตามใจตัวเองไม่ตามใจมันคิดปรุงแต่งมีอารมณ์ไป เราก็เลิกเสียแต่ไม่สะกดนะ รู้ตัวทันแล้วเราก็เดินจงกรมเราก็เดินไปรอบวัดเนี่ย เราก็เดินไป อากาศสบายๆ เราก็เดินไปแต่ไม่ใช่ว่าไปมโนอยู่กับอารมณ์สบายๆเราไม่คิดอะไรนะไม่ใช่นะคือมันคิดก็คิดนั่นแหละแต่เราก็รู้ตัวว่ามันคิดไป แต่ใจเราเป็นทุกข์กับความคิดนั้นไหมไม่ใช่มโนว่าเราไม่ทุกข์อะไรเงี้ยคือมันคิดแล้วทำให้จิตใจเราหวั่นไหวเป็นทุกข์ไปเราก็รู้เท่าทัน ว่าจิตใจมันหวั่นไหวไปนะ เราก็ดูว่าจิตใจเรามันหวั่นไหวไปเราก็พอจิตใจมันหวั่นไหวไปแล้วพยายามไม่ต้องพยายามไปดับจิตใจที่หวั่นไหว ก็คือ มันหวั่นไหวเดี๋ยวมันก็ดับเองเหมือนคลื่นน้ำทะเล เมื่อมันกระเพื่อมขึ้นมา ไม่มีคลื่นใดที่ไม่ดับไป เดี๋ยวก็ต้องมีคลื่นใหม่อีกแล้วก็ดับไปอย่างนั้นน่ะเมื่ออะไรมันกระทบความคิดถึงอะไร แล้วทำให้จิตใจเนี่ยมันเป็นคลื่นหวั่นไหวกระเพื่อมขึ้นมาเหมือนน้ำทะเล ก็อย่าไปกลัว อย่างที่หนูบอกว่าออกมาจากวัดแล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกอย่าไปกลัวหรอก เราจะได้เห็นความจริง ว่า เนี่ยพอเราคิดแล้วปรุงแต่งไป แล้วมันกระเพื่อม จิตใจภายในกระเพื่อมเหมือนน้ำทะเลแต่น้ำทะเลมันก็ต้องกระเพื่อมนะธรรมชาติของมันน่ะ เราเป็นคนน่ะจิตใจมันก็มีอารมณ์เหมือนน้ำทะเลนั่นแหละมันก็ต้องกระเพื่อม แต่กระเพื่อมยังไงอ่ะไม่ว่าคลื่นเล็กคลื่นแรงคลื่นใหญ่เดี๋ยวมันก็ดับไปของมันเอง เราไปมีปัญหากับคลื่นที่เกิดความคิดอารมณ์ ซึ่งเป็นเหมือนคลื่นที่เกิดในใจไหมอ่ะ พอมันมีปัญหา เราก็ละเสียเลิกเสีย อย่าไปมีปัญหากับมันไม่ใช่ว่าเราเอาความคิดอื่นมากบว่าไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาแต่แท้จริงใจเรามีปัญหาอยู่ เราต้องตรงไปตรงมาซื่อๆคือมันมีปัญหาก็ปัญหา มันมีปัญหา แต่เราก็ต้องมีปัญญาว่า ทำไมไปมีปัญหา กับคลื่นเหมือนกับคลื่นลมในท้องทะเลวะจิตใจมันก็ต้องเป็นเหมือนคลื่นนี่แน่ แต่มันเกิดแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาทำไมจึงต้องไม่มีปัญหากับคลื่นในท้องทะเลมันก็ไปมีปัญหากับคลื่นภายในจิตใจ เมื่อมันเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเองเป็นธรรมดาเกิดแล้วก็ดับไปเองแล้วสุดท้ายใจมันก็ค่อยหมดปัญหากับคลื่นภายในจิตใจไม่ว่าคลื่นใหญ่คลื่นเล็กด้วยประสบการณ์ตรง แต่ไม่ใช่พอมีความคิดมีอารมณ์มีคลื่นแล้วไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาแต่จริงๆภายในจิตใจมีปัญหามากมาย ไม่ได้ปล่อยวางเลยแต่มโนบิ้วขึ้นมาว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเนี่ยทำแบบเนี้ย มันก็เลยไม่เห็นความจริง ว่า ขณะจิตที่ส่งออกนอกไปมีปัญหากับอาการของใจ ไม่ใช่ส่งจิตออกนอกไปคิดถึงคนนู้นคนนี้อย่างเดียวภายนอกอย่างเดียวนะส่งจิตออกนอกไปมีปัญหากับอาการของใจไม่ตรงไปตรงมา คือเขาเป็นยังไงอ่ะ มันก็มีปัญหาก็ รู้ตัวซะ ไม่มีปัญหาก็รู้ไม่มีปัญหามีปัญหาก็รู้ตัวซะแค่นั้นแหละก็เลิกเสียเลิกเสีย ด้วยปัญญาว่าโอ้ยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมามันก็ต้องดับไปเหมือนคลื่นลมในท้องทะเลอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคลื่นลมในท้องทะเลคลื่นภายในจิตใจอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไปไม่มีหรอกใจที่มันว่างๆไม่มีคลื่นในใจอ่ะไม่มีเป็นอันขาด ใครที่บอกว่าว่างเปล่าว่างเปล่านี่มันมโนทั้งนั้นแหละ ไม่มีหรอก ไอ้คลื่นภายในจิตใจไม่มีไม่เป็นไม่ไปได้ ก็ชีวิตขันธ์ห้าเนี่ยมันต้องดำเนินไปมันก็ก่อให้เกิดคลื่นภายในใจตลอดเวลาเดี๋ยวกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นธรรมดา จะบอกว่า ว่างเปล่าตลอดเวลาไม่มีคลื่นเลยในจิตใจคลื่นมันมีอยู่แต่ มัน ก็เกิดดับไปเป็นธรรมดา มันมีอยู่แต่มันก็เกิดดับไปเป็นธรรมดา เห็นแบบนี้เรียกว่าเห็นตามสัจธรรมความจริง ไม่ใช่ไม่มีปัญหาว่างเปล่าไม่มีปัญหาว่างเปล่าโอ้ยภายในจิตใจคน มันจะมีเลยว่างเปล่าไม่มีคลื่นเหมือนกับว่า มองน้ำทะเลน้ำทะเลว่างเปล่าน้ำทะเลไม่มีคลื่นแต่ตอนนี้ในทะเลมีคลื่นอยู่แต่มองน้ำทะเลทำเป็นว่างเปล่าไม่มีน้ำทะเลไม่มีคลื่นมันก็เหมือนกับ มโนอีกอย่างหนึ่งแต่ความจริงต่อหน้าต่อตาภายในใจเรามันเป็นอีกอย่างหนึ่งคือน้ำทะเลมันมีคลื่นอยู่ มีคลื่นมีลมอยู่ แต่ น้ำทะเลว่างเปล่า ภายในจิตใจอ่ะมันต้องมีคลื่น แต่เห็นว่าคลื่นนั้นเนี่ยมันจะใหญ่จะเล็กจะถูกใจไม่ถูกใจ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา เราจะเอาแต่ที่ถูกใจอย่างเดียวจะเป็นไปได้อย่างไร เราจะเอาแต่ที่ว่างเปล่าอย่างเดียวมันจะเป็นไปได้อย่างไร มันต้องยอมรับความจริงว่า มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาจึงสิ้นความยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่า ว่างเปล่า อันนี้มันเป็นมโนกบเอาไว้อีกด้านหนึ่งซึ่งไม่ใช่ความจริง ดังนั้นออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยกลับไปจากวัดนี่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าอยู่วัดนี่มันสบาย มันเห็นความจริงง่ายและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในจิตใจได้ ออกไปข้างนอกกลัวจะทำไม่ได้ โอ้เราก็รู้ว่า แพ้คือทำไม่ได้กับ คลื่นลมภายในจิตใจ อาการที่เกิดขึ้นในใจแพ้ก็เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กหัดเดินต้อแต้ต้อแต้ตอนเราเป็นผู้ฝึกหัดนะ เราก็เหมือนเด็กอ่อนหัดเดินนะ ต้อแต้ต้อแต้ล้ม แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่ลุกขึ้นเดินใหม่ มีคลื่นลมไปในจิตใจแพ้อีกแล้วไปทุกข์กับคลื่นลมนั้นอีกแล้วไม่เห็นว่ามันเป็นเหมือนน้ำทะเลเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดายึดมั่นถือมั่นเอาแต่ที่ถูกใจไม่ได้ เอา ไปยึดมั่นถือมั่นทุกข์อีกแล้วเอาล้มอีกแล้วเมื่อเด็กอ่อนหัดเดินล้มอีกแล้วจะล้มสักกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเพราะตอนเราเป็นเด็กหัดเดินอ่ะ มีเด็กคนไหนที่หัดเดินแล้วไม่ล้มบ้าง แต่ทุกวันนี้ทำไมเราวิ่งได้เดินได้วิ่งได้ล่ะ ก็เพราะเราล้มมาก่อนไง แล้วเราลุก แต่ถ้าเด็กคนไหนเนี่ย ล้มแล้วไม่ลุกอีกเลย มันจะมีวันนี้ที่ท่านพวกท่านเดินได้ไหมวิ่งได้ไหม มันจะไม่มีวันนี้อีกเลยเขาจะกลายเป็นเด็กโปลิโอหรือว่าเป็นเด็กที่พิการไปเลย แต่เขาสู้ชีวิตไง เด็กที่ควรสู้ชีวิต เดินล้ม พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ กบกระโดดไปเล็กตัวหนึ่งกบกระโดดจับกบจับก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 ระโดดไปแล้วลุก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 กบกระโดดแล้ว เอาลุกขึ้นมาใหม่เดินใหม่สู้ใหม่ล้มอีกพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ตบมือ ให้กำลังใจล้มแล้วลุกสิลูกล้มแล้วลุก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 ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุก ไม่ใช่ ล้มแล้วพ่ายแพ้เลย ถ้าล้มแล้วพ่ายแพ้ เขาจะเดินไม่ได้อีกเลย จิตใจเขาจะอ่อนแอ สุดท้ายต้องพึ่งยา เขาต้องพึ่งยา พึ่งโรงพยาบาลประสาทหรือโรงพยาบาลบ้า เพราะ พ่ายแพ้ ต้องสู้ ชีวิตต้องสู้แต่ไม่ใช่สู้ด้วยกำลังไม่ใช่สู้ด้วยไม่มีปัญญา ต้องสู้ด้วยปัญญาเห็นความจริง ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ช้าหรอกประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ จะทำให้เราเข้มแข็ง ไม่มีเศรษฐีคนใดในโลก ที่เกิดจากการต่อสู้ชีวิตมาแล้วร่ำรวยจริงๆนะเขาจะรักษาสมบัติไว้ได้นาน ไม่เหมือนกับลูกหลานที่รับทรัพย์มรดกมาแล้ว ไม่สู้ชีวิตสุดท้ายผลาญเงินหมดผลาญสมบัติหมด เศรษฐีมหาเศรษฐีในโลกไปดูประวัติล้วนแต่ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุก ชีวิตผ่านความทุกข์ยากลำบากมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่พอสู้ชีวิตเป็นคนสู้ชีวิต เขาไม่กลัวความแพ้ ไม่กลัวความผิดหวัง ไม่กลัวความพลั้งพลาด จะล้มสักกี่ครั้ง เขาก็ลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง เขาขอเพียงว่า ชนะเพียงครั้งเดียว เขาชนะครั้งเดียวต้องการครั้งเดียว ไม่นับสิ่งที่ล้ม สิ่งที่พ่ายแพ้ ต้องการ ชนะเพียงครั้งเดียว เหมือนกับพราหมณ์เนี่ยก็ล้มมาเยอะ ล้มมาเยอะ สุดท้ายก็ต้องการความชนะเพียงครั้งเดียว เมื่อจะ รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า สิ่งผิดพลาดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นบทเรียน แล้วเราก็จะไม่ล้มมันไปอีก เราจะยืนหยัดด้วยความมั่นคงจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จากที่มโนเอาไว้ ว่างเปล่า ว่างเปล่าชิวๆไม่ยึดอะไร แต่ผ่านความทุกข์ยาก ด้วยความจริง ด้วยสติปัญญา ของเจ้าตัว ต่อมาก็ จะมาเป็นครูบาอาจารย์สอนคนได้ ว่าเหมือนกับมหาเศรษฐีของโลกที่ผ่านชีวิตมาล้มมาหลายครั้ง ต้องการชนะเพียงครั้งเดียว เขาเป็นมหาเศรษฐีได้แล้ว เพราะอะไร เขาผ่านความล้มมาจน ทุกช่องแล้ว ผ่านความล้มเหลวมาทุกช่องแล้ว เมื่อเขา ชนะครั้งเดียวเขาก็สามารถตั้งตัวได้นะ เพราะว่า เขาล้มมาจนทุกช่องแล้ว เขาไม่กลัวแล้วที่จะ ล้มไปกว่านี้ นั้น บางทีคำพูดของพวก เศรษฐีเนี่ยก็มีคุณค่าเพราะมันเป็นประสบการณ์ตรงของชีวิต ที่ไม่หนี เนี่ยหลวงตาก็อ่านแล้วก็ฟังของพวกนี้เหมือนกันว่าดูเขาใช้ชีวิตยังไงก็สู้ชีวิตยังไง ก็ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ต้องการล้มกี่ครั้งไม่ต้องไปนับมัน แต่ต้องการชนะเพียงครั้งเดียว เข้าใจไหม อย่ายอมแพ้ชีวิต ท้อได้บ้างแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิก ความเพียร สักวันหนึ่ง ก็จะยืนหยัดอยู่ได้มั่นคง ด้วยสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียร ขันติอดทนอดกลั้น ข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจไว้ได้ไม่ให้ไหลไปตามกิเลส นะ มีศรัทธา มีพระพุทธเจ้ามีพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ และบุญวาสนาบารมีที่เราสร้างไว้ ความแน่วแน่มั่นคงในจิตใจ ไม่ได้เรานึกอยู่เสมอว่าเราไม่ได้เดินทางอยู่คนเดียวไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระอริยสงฆ์ มีบุญวาสนาบารมีมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีเทพเทวดาทั้งหลายคอยช่วยเหลือคุ้มครองคนจริง คนจริง ทำจริงย่อมรู้จริงเห็นจริง เป็นธรรมจริง ไม่ใช่เป็นคนลวงแต่เป็นคนจริง ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทาง ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์เพราะส่งจิตออกนอกมันจะได้รู้เท่าทัน ทุกข์ก็ทุกข์เพราะหลงส่งจิตออกนอกมันจะได้รู้เท่าทันไม่ใช่ไปสะกดให้มันไม่ส่งจิตออกนอก หรือมโนไปสร้างว่างๆชิวๆสบายๆว่างๆชิวๆสบายๆมากบ มันคือความไม่จริงหรือไม่งั้นเอาชีวิตความเป็นอยู่ท่องเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาเพลินใจไปหาพวกหาเพื่อนคุย ไปเที่ยวเตะเล่นการพนันกะอบายมุขไปดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถืออะไรไป เอาชีวิตครอบครัวชิวๆสบายๆเป็นเครื่องอยู่ แต่มันเป็นความลวงกบเอาไว้กบความจริงภายในจิตใจไว้เขาจะไม่เห็นความจริงเลย และจะไม่สามารถพ้นจากทุกข์จริงๆภายในใจไปได้ เพราะส่งจิตออกนอกไปด้วยความไม่รู้ตัว แล้วก็หลงไปตามความคิดหลงไปตามอารมณ์ ต้องเห็นว่าความคิดอารมณ์ มันเหมือนลมที่พัดผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป Like the wind Like the wind ผ่านมาแล้วผ่านไป ที่ลูกศิษย์หลวงตาเขา มาอยู่ที่เนี่ยเขาเป็นฝรั่งมานั่งฟังไม่รู้ภาษาไทย แต่พอหลวงตาพูดจบ ฝรั่งรู้เรื่องมากเลยรู้เรื่องชัดเจนมากเลย สามารถถือไมค์ตอบปัญหาทุกคนได้เลย แต่ตอนที่เขาไม่รู้ภาษาไทย หลวงตาบอกว่าฝรั่งที่มานั่งฟังธรรม ใจเป็นธรรมไปแล้ว รู้ธรรมเห็นธรรมใจเป็นธรรมไปแล้ว พวกลูกศิษย์ที่เป็นคนไทยทั้งหมดงงเลยอาจารย์ ฝรั่งเขาฟังภาษาไทยไม่ออกแล้วเขาเป็นธรรมได้ยังไง ไม่เชื่อพวกท่านเอาถือไม้แล้วถามคำถามฝรั่งก็ได้ถามธรรมอะไรก็ได้ ถามฝรั่งก็ได้ เพราะว่าเขาอะใจเป็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว อยู่ในไฟล์เสียงในไฟล์วิดีโอเรื่อง Feel the Flow Feel the Flow แปลว่าอะไรนะ Like the wind ผ่านมาแล้วผ่านไป ผ่านมาแล้วผ่านไป Let it go let it be นั่นแหละ Feel the flow คือ ถ้าคุณพยายามจะตามหาความทุกข์ พยายามจะหนีทุกข์หรือตามหาความสุข ความทุกข์ความสุขมันก็หนีคุณไปเรื่อยๆ และความทุกข์มันก็ตามคุณมา เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถจะยึดอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ความสุขความสงบและความทุกข์ Feel the flow ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างที่เขาเป็น ไม่มีอะไรเลยแม้แต่ความสุขแม้แต่ความสงบ แม้แต่สิ่งที่ได้มาประสบที่วัดนี้ แต่เสร็จแล้ว เราอยากจะดื่มด่ำ อยากประทับใจไว้ แต่ก็ต้องยอมให้มันผ่านไป Feel the flow Let it go let it be ผ่านมาและผ่านไปไม่มีอะไรยึดไว้ได้ เลยคนทั้งหลายพยายามถือไม้ถามฝรั่งว่า แล้วรู้ได้ไงว่า เป็นธรรมได้ยังไงตอนที่ฟังไทยไม่ออกเขาดูเขาก็ฟังไปแล้วก็เนี่ยเขามองเห็นว่า ทุกคนที่ถือไม้ถามหลวงตาเนี่ย มีแต่ความเล่าร้อนจะเอา ทุกคนก็จะเอานั่นจะเอานี่ทำอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไมจะวิ่งไม่เป็นทำไมอย่างนี้ทำไมจะรู้แจ้งทำไมจะพ้นทุกข์ทำไมจะไม่ได้ทำไมมันไม่เป็น ทุกคนมีแต่ความเล่าร้อน แต่ก็บอกว่าหลวงตาก็ตอบทุกคนเลย ตอบทุกคน แต่เขาบอกว่าความสงบมีหนึ่งเดียว แต่ความทุกข์ความเล่าร้อนมีมากมาย หลวงตาเป็นตัวแทนของความสงบ แต่ผู้ที่ถือไม้ถามตอบทุกคนมีแต่ความทุกข์ความเล่าร้อนแอบแฝงเต็มไปหมดเลย เขาดูจากลักษณะสีหน้าแววตาดูจากอะไรตอนที่ก็ฟังภาษาไทยไม่ออก แต่เขาสัมผัสได้ถึงใจว่า ทุกคนมีแต่ความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยความยึดถือ ผู้ปล่อยวางนั่นแหละจึงสงบ คือ หลวงตาผู้ตอบคำถาม มีหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาจึงรู้ว่า ความสุขความสงบที่แท้จริงต้องเป็นเหมือนหลวงตาเนี่ยคือ ไม่ได้มีความยึดถือไม่ได้มีความทุกข์ความเล่าร้อนจึงเป็นความสงบจึงเป็นความสุขจริงๆ เขาจึงรู้ว่าความสงบ ความสุขต้องเกิดจากความสงบ ความสงบก็เกิดจากความไม่ยึดถืออะไรหรือเรียกว่า ปล่อยวาง เขาว่า เขาเข้าใจเมื่อเขานั่งฟังอยู่แล้วลมมันพัดเข้ามาในศาลาเนี่ย เดี๋ยวลมร้อนก็พัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ลมร้อนพัดเข้ามาไม่ถูกใจ แล้วก็ผ่านไป ลมหนาวพัดเข้ามาไม่ถูกใจแต่ก็ผ่านไปลมพอดีพอดีไม่หนาวไม่ร้อนผ่านมาถูกใจอยากจะยึดถือลมนั้นไว้ ก็ยึดไม่ได้ก็ต้องผ่านไป เหมือนอารมณ์ เหมือนเรื่องราวภายในจิตใจ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้างผ่องใสบ้างเศร้าหมองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่ก็ผ่านมาก็ผ่านไปเหมือนลมที่พัดผ่านเข้ามา ไม่สามารถยึดอะไรไว้ได้ มันจึงเป็นความสงบ เมื่อเป็นความสงบแล้วจึงเป็นความสุข จึงเป็นความสุข ที่เกิดจากความสงบ สงบเพราะไม่ยึดถือหรือปล่อยวาง อันนี้คือความจริง ไม่ใช่ความสุขที่เราไปบิ้วอารมณ์หรือไปอยู่กับความไม่จริงที่สร้างขึ้นมา แต่อยู่กับความจริงว่าไม่มีอะไรเลยที่ยึดมั่นถือมั่นไว้ได้ จะถูกใจเพียงใดไม่ถูกใจเพียงใด ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เพราะโหยหาความสุข เกลียดทุกข์มันจึงทุกข์ ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าทุกอย่างผ่านมาแล้วผ่านไป ไม่ยึดถืออะไรไว้เลยเพราะเห็นว่าไม่มีอะไรที่ยึดถือได้เหมือนกับลมที่พัดมา และผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ธรรมชาติเป็นเช่นนั้น ความทุกข์ก็จะไม่มี เขาจึงเข้าใจว่า ความสุขมันเกิดจากความสงบความสงบ เกิดจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือความ ปล่อยวางนั่นเอง เอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้ขอคุณพระคุ้มครองเดินทางโดยปลอดภัย